ต่อ EP 2 นะคะ EP นั้นหลายอันหลายอย่างคืออะ วันนี้ก็จะตอนนี้ก็จะมากินให้ดูแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่า หนู ล้างมือแล้วค่ะ ไม่สกปรกแน่นอน เพราะคลิปนั้นหนูกลับมาจากโรงเรียนหนูลืมล้างมือ ให้ทายทุกคน ทุกคนว่า หนูซื้อมากี่บาท นี่ได้หกตัว ทุกคนคิดว่าหนูซื้อมากี่บาท ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ โอ้ ทุกคน ตัวใหญ่ๆ เด้งๆ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคะ ขอชิมสาหร่ายก่อนนะคะ ขอจิ้ม ทุกคน อร่อย ไม่เอาดีกว่า เทเลยค่ะ นี่ทุกคน มากินกัน อร่อยมากค่ะ ทุกคน กุ้งมัน texture ที่มันนุ่มๆ กรอบๆ อะทุกคน ฟินเวอร์ ให้ทุกคนดู น้ำจิ้มซีฟู้ดสะใจมากค่ะ ให้รู้นะคะว่าเราได้ทำกี่เทค เพราะว่าคลิปมันจะยาวมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวราคาเนี่ยไปคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหนูบอกค่ะ